แก่งคอยหัวใจพี่คอยน้องอยู่ก็แก่งเก่าที่เราสมสู่ ยังคอยน้องอยู่ทุกวัน เคยรื่นชื่นใจ สายน้ำสายลมแสงจันทร์สิ่งเก่าๆเผารุมอกฉัน ทุกวันมันชวนมองมน แก่งคอยรักพี่คอยตามชื่อแก่งเจ้ามาจากปากทางสามแพร่ง ดูใจเหมือนแกล้งเล่ห์กล โอ้แก่งคอยรักลอยลวงข้าช้ำทน อยู่อย่างเบื่อเหมือนดังเด่นคน เพราะพี่เป็นคนใจเดียว น้ำในลำธารไรเอ่ยริน พี่จะดิ่งยังคงรู้สิ้น แม้น้ำจะรินไหลเชี่ยว แต่น้ำใจเจ้า ลึกล้นจนใจจริงเจียวสุดยังคนวนไหลเกลียว เลี้ยวไหลตามใจต้องการ แก่งคอยพี่คอยเหมือนดังชื่อแก่งเกลียดสุดเกลียดที่ใจน้องแบ่ง ดวงใจรักให้ใจจาน โอ้ว่าแก่งคอยเหลือเพียงรอยเงาร้าวราน สิ่งเก่าๆเผาใจไปนาน โอ้ชานกระท่อมแก่งคอย แก่งคอย แก่ง แก่งคอยหัวใจพี่คอยน้องอยู่ก็แก่งเก่าที่เราสมสู่ยังคอยน้องอยู่ทุกวันเคยรื่นชื่นใจสายน้ำสายลมแสงจันทร์สิ่งเก่าๆเผารุมอกฉันทุกวันมันชวนมองมนแก่งคอยรักพี่คอยตามชื่อแก่งเจ้ามาจากปากทางสามแพร่งดูใจเหมือนแกล้งเล่ห์กลโอ้โหแก่งคอยรักลอยลวงข้าช้ำทนอยู่อย่างเบื่อเหมือนดังเด่นคนเพราะพี่เป็นคนใจเดียวน้ำในลำธารไหลเอื่อยรินพี่จะดิ่งยังคงรู้สิ้นแม้น้ำจะรินไหลเชี่ยวแต่น้ำใจเจ้าลึกล้นจนใจจริงเจียวสุดยังคนวนไหลเกลียวเลี้ยวไหลตามใจต้องการแก่งคอยพี่คอยเหมือนดังชื่อแก่งเกลียดสุดเกลียดที่ใจน้องแบ่งดวงใจรักให้ชายชาติโอ้ว่าแก่งคอยเหลือเพียงรอยเงาร้าวรานสิ่งเก่าๆเผาใจไปนานโอ้ชานกระท่อมแก่งคอยแก่งคอยแก่งคอย แก่งคอยหัวใจพี่คอยน้องอยู่ก็แก่งเก่าที่เราสมสู่ยังคอยน้องอยู่ทุกวันเคยรื่นชื่นใจสายน้ำสายลมแสงจันทร์สิ่งเก่าๆเผารุมอกฉันทุกวันมันชวนมองมนแก่งคอยรักพี่คอยตามชื่อแก่งเจ้ามาจากปากทางสามแพร่งดูใจเหมือนแกล้งเล่ห์กลโอ้โหแก่งคอยรักลอยลวงข้าช้ำทนอยู่อย่างเบื่อเหมือนดังเด่นคนเพราะพี่เป็นคนใจเดียวน้ำในลำธารไหลเอื่อยรินพี่จะดิ่งยังคงรู้สิ้นแม้น้ำจะรินไหลเชี่ยวแต่น้ำใจเจ้าลึกล้นจนใจจริงเจียวสุดยังคนวนไหลเกลียวเลี้ยวไหลตามใจต้องการแก่งคอยพี่คอยเหมือนดังชื่อแก่งเกลียดสุดเกลียดที่ใจน้องแบ่งดวงใจรักให้ชายชาติโอ้ว่าแก่งคอยเหลือเพียงรอยเงาร้าวรานสิ่งเก่าๆเผาใจไปนาโอ้ชานกระท่อมแก่งคอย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 หัวใจพี่คอยน้องอยู่ก็แก่งเก่าที่เราสมสู่ยังคอยน้องอยู่ทุกวัน
เคยรื่นชื่นใจ สายน้ำสายลมแสงจันทร์สิ่งเก่าๆเผารุมอกฉัน ทุกวันมันชวนมองมน แก่งคอยรักพี่คอยตามชื่อแก่งเจ้ามาจากปากทางสามแพร่ง ดูใจเหมือนแกล้งเล่กล โอ้โอ้แก่งคอยรักลอยลวงข้าช้ำทน อยู่อย่างเบื่อเหมือนดังเด่นคน เพราะพี่เป็นคนใจเดียว น้ำในลำธารไหลเอื่อยรินพี่จะดิ่งยังคงรู้สิ้น แม้น้ำจะรินไหลเชี่ยว แต่น้ำใจเจ้า ลึกล้นจนใจจริงเจียวสุดยังคนวนไหลเกลียวเลี้ยวไหลตามใจต้องการ แก่งคอยพี่คอยเหมือนดังชื่อแก่งเกลียดสุดเกลียดที่ใจน้องแบ่ง ดวงใจรักให้ชายชาญ โอ้ว่าแก่งคอยเหลือเพียงรอยเงาร้าวรานสิ่งเก่าๆเผาใจไปนาน โอ้ชานกระท่อมแก่งคอย แก่งคอย แก่งคอย
แก่งคอยหัวใจพี่คอยน้องอยู่ก็แก่งเก่าที่เราสมสู่ ยังคอยน้องอยู่ทุกวัน เคยรื่นชื่นใจ สายน้ำสายลมแสงจันทร์สิ่งเก่าๆเผารุมอกฉัน ทุกวันมันชวนมองมน แก่งคอ ยรักพี่คอยตามชื่อแก่งเจ้ามาจากปากทางสามแพร่ง ดูใจเหมือนแกล้งเล่กล โอ้โอ้แก่งคอยรักลอยลวงข้าช้ำทน อยู่อย่างเบื่อเหมือนดังเด่นคน เพราะพี่เป็นคนใจเดียว น้ำในลำธารไหลเอื่อยรินพี่จะดิ่งยังคงรู้สิ้น แม้น้ำจะรินไหลเชี่ยว แต่น้ำใจเจ้า ลึกล้นจนใจจริงเจียวสุดยังคนวนไหลเกลียวเลี้ยวไหลตามใจต้องการ แก่งคอยพี่คอยเหมือนดังชื่อแก่งเกลียดสุดเกลียดที่ใจน้องแบ่ง ดวงใจรักให้ชายชาญ โอ้ว่าแก่งคอยเหลือเพียงรอยเงาร้าวราน